ร่องน้ำแดง ฝีพายชุดเดิมเรือลำเดิม
ครับ
ชุดไฟก็ชุดเดิม เสื้อผ้าก็ชุดเดิมออกมาแล้ว
มาแล้วเว้ยเร็วตัดไปไว้ตัดตามพี่น้องตามดูกันสิว่าร่องน้ำแดงเป็นไขไม่ได้เลยว่าเท อันตรายจากข้าสาราเลยว่าเทอมรินทร์วารีเจอใครไม่เจอเจอกับพรพระสุนทรพรพระสุนทรจากบ้านถูกคุณใจหาผัดกันมาคนเกียรติเกียรติก็เพียรกันยี่กี่กันเมื่อเอาเราไว้เฮเราลงสารภาพเลยไม่เห็นมาสลายใส่กันไม่ยังไม่ยกไม่ย่อไม่ถอไม่ถอไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีเทพอมรินทร์วารีนะไว้พรพระสุนทรไล่ตะคุบขึ้นมาจากฐานไม่ทันรู้สึกว่าเร่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีหนีมานิดหนีมาหน่อยๆว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
จะปลอดภัยได้ไหมร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีมาจากท่าศาลาเจอกับทุ่งขุนใหญ่ในนามพรพระสุนทรบนขยี้จี้ก็จะติดไปหยุดไปยอระเบิดเปิดไปไปฮับพันปันไปแบกแค่นั้นที่กุ้งหอยปูปลาหลบหลีกหนีไกลว่าไงเทพอมรินทร์วารีเริ่มแรงขึ้นมาจะแซงทางโค้งได้หรือไม่เทพพระสุนทรพระสุนทรก็แรงเหมือนกันยังกูที่สูสีอีก200ลูกสุดท้ายยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นหมาพี่น้องคู่ขี้สูสีกันนะเว้ย
ดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครเป็นผู้เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอคู่ขี้สูสีดูตามสายตามาอมรินทร์วารีทยานอมรแดงวันจะหนีตลอดรอดฝั่งเรื่องว่าไงพอพระสุนทรพอพระสุนทรไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยไม่ลดความพยายามเทพอมรินทร์วารีเริ่มนี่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 แล้วก็นี่นี่นี่แล้วก็
เข้า
เพน
ไป
ไทย แม่นะครับ สายน้ำ ไม่มีอุปสรรคไม่เป็นปัญหาสำหรับฝีพาย
ครับ
แต่เราก็ สู้ถึงดีกา มาถึงเส้นชัย
กับผล
กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนครับตอนนี้ครับเชิญครับ
การตัดสินอย่างเป็นทางการของเรือยาวใหญ่ ระหว่างเรือเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงกับเรือพรพระสุนทรร่องน้ำน้ำเงินผลปรากฏว่า เรือเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะสละลาเด